สวัสดีครับ พบกับ Set-thong ครับ พบกันครั้งนี้นะครับ ผมนำข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จ ด้วยการเปิดฤกษ์งามยามดีให้กับชีวิตมาฝากทุกท่าน ด้วยการกราบหมอน 5 ครั้งมาฝากเพื่อนๆ สมาชิกนะครับ เขาบอกว่าทำทุกวันจะเป็นตบะเดชะมหาฤกษ์ ชีวิตจะพบแต่สิ่งที่ดี จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง พูดง่ายๆ ว่าถ้าทำตามนี้นะครับ ตื่นมากราบหมอน 5 ครั้งตามนี้ ชีวิตจะมีแต่ความรุ่งเรือง ชีวิตจะพบแต่สิ่งที่ดีๆ ขึ้นนะโมสามจบก่อนนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. จากนั้นท่องตามนี้และกราบหมอนนะครับ ณ เบิกฟ้า กราบ ณ เบิกธรณี กราบ ณ เบิกคงคา กราบ ณ เบิกดวงมหาราช กราบ ณ เบิกสามภพ กราบ ท่องตามนี้เลยนะครับ ณ เบิกฟ้า ณ เบิกธรณี ณ เบิกคงคา ณ เบิกดวงมหาราช ณ เบิกสามภพ ทั้งหมดก็คือเป็นการท่องแล้วกราบ 5 ครั้งนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับ หลังจากที่เราท่องแล้วกราบแล้ว เราก็พูดต่อตามนี้นะครับ ข้าพเจ้าขอบรรจบรวมเป็นหนึ่ง ขอให้ข้าพเจ้าทำการสิ่งใด จงสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขาดสิ้นซึ่งอุปสรรคทั้งปวง วันนี้ข้าพเจ้าจะรับพลังดี มั่งมีศรีสุข โชคลาภการงาน พุ่งขึ้นที่สูงจากนี้และตลอดไปนะครับ ตั้งใจนะครับ ตั้งใจดี คิดถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คิดถึงพระคุณคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ แล้วก็กราบหมอน 5 ครั้ง แล้วก็ท่องตามนี้ ผมบอกไว้เสมอนะครับ การที่เราจะใช้คาถาให้ได้ผล ใช้เทคนิคการดำเนินชีวิตต่างๆ ให้ได้ผล เราต้องเป็นคนดีนะครับ เป็นคนดีมีศีลธรรม การเป็นคนดีมีศีลธรรมนั้นก็คือคิดดี พูดดี ทำดี ถือศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ลักขโมยปล้นจี้ของคนอื่นมาเป็นของตนเอง ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ผิดลูกผิดเมีย ผิดสามีชาวบ้านเขา ไม่โกหกมดเท็จหลอกลวง ไม่ดื่มเครื่องดองของเมา ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสุรายาเสพติดทั้งหลายทั้งปวง และปฏิบัติตนให้อยู่ในขนบธรรมเนียมที่ดีที่งาม รวมแล้วก็คือเป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับ คาถาที่ใช้ เทคนิคต่างๆ เทคนิคดีๆ ที่ใช้ก็จะได้ผลต่อการดำเนินชีวิตนะครับ เป็นข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับ ด้วยการกราบหมอน 5 ครั้งนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ